สำหรับจักรเย็บผ้า bernina รุ่น สามสองห้า จะมีตีนผีทำรังดุมเบอร์สาม เป็นตีนผีหน้าตาแบบนี้นะคะ มาดูวิธีการทำรังดุมกันค่ะ เปลี่ยนตีนผีทำรังดุมนะคะ เป็นตีนผีแบบ clip-on ค่ะ เปลี่ยนง่าย การทำรังดุมของตีนผีเบอร์สาม ของจักรเย็บผ้า bernina รุ่น สามสองห้า ค่ะ จะเป็นการทำรังดุมแบบ manual นะคะ นิยมให้ใช้เท้าเหยียบในการเย็บทำรังดุมค่ะ จะช่วยให้เย็บง่ายขึ้น ก่อนอื่นเลยวัดความยาวของรังดุมที่ต้องการลงบนผ้าได้เลยนะคะ วางผ้าให้ตรงกับตำแหน่งเข็มที่จุดเริ่มต้นค่ะโดยดูจากรอยบากของตีนผีด้านข้างตรงนี้นะคะ เลือกลายทำรังดุมได้เลยนะคะ จากนั้นก็เย็บได้เลย จากจะเย็บเดินหน้าได้ความยาวที่ต้องการแล้วหยุดเย็บก่อนนะคะ กดปุ่มย้ำถอยหลังหนึ่งครั้ง จากจะเย็บถอยหลัง เย็บจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วให้หยุดเย็บ กดปุ่มย้ำถอยหลังอีกหนึ่งครั้ง จากจะเย็บเดินหน้าเมื่อเย็บถึงความยาวที่ขีดไว้ให้หยุดเย็บ กดปุ่มย้ำถอยหลังอีกหนึ่งครั้ง จากจะเย็บปิดท้ายรังดุม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูวิธีการเย็บทำรังดุมกับตีนผีเบอร์สามกันอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการทำรังดุมนะคะของจักรเย็บผ้า bernina รุ่น สามสองห้า ค่ะ เป็นการใช้ตีนผีเบอร์สามนะคะ เป็นการทำรังดุมแบบ manual ค่ะ ตีนผีทำรังดุมเบอร์ สาม เอ นะคะสำหรับจักรเย็บผ้า bernina รุ่น สามสามห้า จะมีตีนผีทำรังดุมเบอร์ สาม เอ เป็นตีนผีเย็บรังดุมแบบอัตโนมัติค่ะ ตีนผีทำรังดุมเบอร์ สาม เอ นะคะ เป็นตีนผีเหล็กหล่อเปลี่ยนตีนผีออกมาทั้งก้านแบบนี้นะคะ ใส่ตีนผีเบอร์ สาม เอ แบบนี้ได้เลยค่ะ กดเลือกลายทำรังดุมได้เลยค่ะ สามารถวัดความยาวของรังดุมที่ต้องการจะเย็บค่ะ ตรงตีนผีเบอร์ สาม เอ แบบนี้ได้เลย วางผ้าเข้าไปให้ตรงกับตำแหน่งที่ต้องการทำรังดุมนะคะ จากนั้นก็กดเย็บได้เลยค่ะ จากจะเย็บเดินหน้า ให้หยุดเย็บก่อนเมื่อขีดสีแดงตรงกับก้านวัดความยาวรังดุมที่เราวัดไว้ค่ะ กดปุ่มย้ำถอยหลังหนึ่งครั้ง ที่หน้าจอจักรจะมีคำว่าออโต้ จากนั้นก็กดให้จักรเย็บทำรางดุมเองได้เลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วจักรจะหยุดเย็บรางดุมให้อัตโนมัติเลยนะคะ ฟังก์ชันของการทำรางดุมด้วยตีนผีเบอร์ สาม เอ นะคะ ถ้าต้องการเย็บทำรางดุมอันต่อไป ก็ไม่ต้องกดปุ่มย้ำถอยหลังแล้วค่ะ วางผ้าให้ตรงกับตำแหน่งเท่านั้น แล้วก็กดเย็บทำรางดุมได้เลย ฟังก์ชันของจักรนะคะ จะมีหน่วยความจำพิเศษ ถ้าต้องการเย็บทำรางดุมอันต่อไปค่ะ ก็สามารถกดปุ่มเคลียร์เพื่อล้างความจำอันเดิมก่อน และเริ่มต้นเย็บทำรางดุมวัดค่าใหม่ได้เลยค่ะ ตีนผีเบอร์สอง เป็นตีนผีไว้ใช้สำหรับแซกริมผ้า เก็บริมผ้ากันลุ่ยนะคะมีมาให้กับจักร Bernina รุ่น สามสองห้า และ สามสามห้า เลยค่ะ มีวิธีการใช้แบบเดียวกันเลยนะคะ มาดูวิธีการเย็บเก็บริมกันลุ่ยด้วยตีนผีเบอร์สองกันค่ะ เปลี่ยนเป็นตีนผีแซกริมผ้าตีนผีเบอร์สองนะคะ สำหรับตีนผีเบอร์สองนะคะ จะมีแกนเหล็กอยู่ด้านข้างขวาของตีนผี แกนเหล็กตรงนี้ค่ะ จะช่วยทับขอบผ้าให้ผ้าไม่ห่อเข้าหากัน ฉะนั้นเวลาที่เลือกตะเข็บลายเย็บ ต้องเป็นลายที่ไว้ใช้สำหรับเก็บริมผ้า หรือใช้กับตีนผีเบอร์สองเท่านั้นนะคะ นิยมใช้ลายเบอร์แปดนะคะ เมื่อกดเลือกลายขึ้นมาแล้ว ที่หน้าจอก็จะขึ้นตีนผีเบอร์สองให้ด้วยค่ะ ตัวผ้าที่จะนำมาเย็บเก็บริมกันลุ่ยนะคะ ควรตัดขอบผ้าให้เรียบร้อย จากนั้นก็เย็บเก็บริมกันลุ่ยได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เก็บริมกันลุ่ยด้วยตีนผีเบอร์สองนะคะ ลายเบอร์แปดค่ะ ถ้าต้องการใช้ลายเย็บเก็บริมกันลุ่ยลายเบอร์สอง ลายซิกแซกธรรมดานะคะ ให้ระมัดระวังความกว้างแคบของลายด้วย ให้ปรับตำแหน่งเข็มไปทางขวามือสุดก่อน และปรับความกว้างแคบของลายให้มากขึ้น ควรใช้มือหมุนวงล้อก่อนนะคะ เพื่อเช็คตำแหน่งของเข็ม ไม่ให้โดนกับก้านเหล็กค่ะ จากนั้นก็เย็บเก็บริมกันลุ่ยได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ การเก็บริมผ้าแซกริมกันลุ่ยด้วยตีนผีเบอร์สอง ของจักรเย็บผ้า Bernina ซีรีส์สามค่ะ ตีนผีเบอร์สี่ เป็นตีนผีไว้ใช้สำหรับเย็บซิปนะคะ เป็นซิปธรรมดาที่มีฟันซิปแบบนี้ค่ะ สำหรับจักรเย็บผ้า Bernina รุ่น สามสองห้า และ สามสามห้า มีมาให้เหมือนกันเลยนะคะ มาดูวิธีการเย็บซิปด้วยตีนผีเบอร์สี่กันค่ะ เปลี่ยนเป็นตีนผีเย็บซิป ตีนผีเบอร์สี่ตัวนี้ได้เลยค่ะ ข้อควรระวังในการเย็บซิปนะคะ จะต้องใช้ลายเย็บเส้นตรงเท่านั้น ห้ามใช้ลายเย็บอื่นเด็ดขาด และที่สำคัญต้องปรับตำแหน่งเข็มไปตำแหน่งขวาสุดหรือซ้ายสุดเท่านั้น เพื่อให้ตำแหน่งเข็มตรงกับฝั่งของฟันซิปพอดีค่ะ ลองมาเย็บซิปกันดูเลยนะคะ ยุ่งเนาผ้าติดกับซิปเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะ วางตีนผีลง ปรับตำแหน่งเข็มไปทางซ้ายมือสุดได้เลยค่ะ ถ้าไม่ปรับตำแหน่งเข็มนะคะ เข็มจะปักลงบนตีนผี และเข็มจักรจะหักทันทีค่ะ ใช้มือหมุนวงล้อให้เข็มปักลงก่อนนะคะ จากนั้นก็เริ่มเย็บได้เลย ควรช่วยดึงหางด้ายเล็กน้อยในการเริ่มต้นเย็บค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตีนผีเย็บซิปค่ะ ความสำคัญนะคะในการใช้ตีนผีเบอร์สี่ในการเย็บซิปค่ะ ก็จะช่วยให้เราเย็บผ้าได้ชิดกับขอบฟันซิปได้ดี แล้วก็ออกมาสวยแบบนี้เลยค่ะ ตีนผีเบอร์ห้านะคะ เป็นตีนผีไว้ใช้สำหรับเย็บสอยชายผ้าค่ะ ชิ้นงานหรือชายผ้าจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลังนะคะ มาดูวิธีการเย็บสอยผ้าด้วยตีนผีเบอร์ห้ากันค่ะ สำหรับจักรเย็บผ้า Bernina รุ่น สามสองห้า และ สามสามห้า มีวิธีการเย็บเหมือนกันเลยนะคะ เลือกลายเย็บลายที่เจ็ดนะคะ ที่หน้าจอก็จะขึ้นโชว์ให้ใช้ตีนผีเบอร์ห้าด้วย ที่สำคัญเลยค่ะ ในการที่จะสอยผ้ากับตีนผีสอยผ้านะคะ จะต้องพับผ้าให้ถูกต้องก่อน โดยการพับชายผ้าขึ้นและพับทบลงไปอีกหนึ่งชั้น เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ในการวางผ้าเข้าไปเย็บนะคะ ให้วางขอบผ้าด้านบนให้ชิดกับแกนเหล็กของตีนผีตรงกลางตรงนี้ค่ะ ใช้มือหมุนวงล้อด้านข้าง ให้เข็มปักลงขอบผ้าด้านบนเล็กน้อย จากนั้นก็เย็บสอยผ้าได้เลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้พับขอบผ้าขึ้น และพลิกผ้าด้านถูกขึ้นมาดูได้เลยค่ะ ถ้าสอยผ้าโดยการใช้สีด้ายเดียวกับเนื้อผ้านะคะ ก็จะเนียนไปกับผ้าเลย ลองนำไปเย็บสอยชายผ้า หรืองานเสื้อผ้ากันดูนะคะ ตีนผีเบอร์ยี่สิบนะคะ เป็นตีนผีปลายเปิดค่ะ เป็นตีนผีที่มีมาให้กับจักร Bernina รุ่น สามสามห้า นะคะ เป็นตีนผีที่เอาไว้สำหรับเย็บลวดลายตกแต่งเย็บตัวอักษรค่ะ หรือเย็บใช้งานเรียกว่างานแอปพลิเคนะคะ จะช่วยให้มองเห็นลายเย็บได้ดีขึ้นค่ะ เปลี่ยนเป็นตีนผีเบอร์ยี่สิบค่ะ ตีนผีสำหรับแอปพลิเคนะคะ ลองมาใช้ตีนผีเบอร์ ยี่สิบ เย็บลวดลายตกแต่งกันดูนะคะ สำหรับตีนผีเบอร์ ยี่สิบ นะคะ สามารถเย็บลายแอปพลิเคได้นะคะ ตัวจักรเย็บผ้า bernina รุ่น สามสามห้า ให้เลือกลายเย็บลายที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ค่ะ ปรับตำแหน่งเข็มไปทางขวามือสุดนะคะ วางผ้าให้ชิดกับขอบตีนผีด้านใน จากนั้นก็เย็บได้เลยค่ะ สำหรับจักรเย็บผ้า bernina รุ่น สามสามห้า นะคะ ยังสามารถใช้ที่ดันเข่าช่วยยกตีนผีขึ้นลงได้นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ